โอ้โห แดด แดด จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อันน่ะ อยู่นี่ เห็นหรือเปล่า เฮีย <laughs> มีเด็กอาบแดดนะเนี่ยแดดเพิ่งออกนะ แดดเพิ่งออกนะคะทุกคน ตักปิดม่านตรงนี้หน่อย แดดมันช่อง วันนี้วันพระนะทุกคน ตาก็ขึ้นมาไหว้นะ นี่ท่านท้าวเวสสุวรรณเนาะ หลวงพ่อโตนะคะ พระศรีวลีนะ แล้วก็มีพระพิฆเนศนะคะ นี่เป็นเทวดาประจำตัวของตาเนาะ นี่ พารวยขึ้นมาเที่ยวข้างบน 2-3 รอบแล้วค่ะ มาสิ จ๊ะเอ๋ เล่นเปล่า สไปเดอร์แมว โอ้ย ตาไม่ชู้แฉงอะพี่ตา เลยตาไม่ชู้แฉงเลย <laughs> ดูทำหน้า ยาก็กินแล้ววันนี้กินไก่กับตับหมด เหลือจี๊ดหนึ่ง เก่งจริงๆ แมวอ้วน อนาคตแมวอ้วนตุ๊บตับ อ่ะ ไป นี่ โชก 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 <laughs> ทำไมอ่ะ โอ้ย อย่ากัด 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 ไอ้โมโห ไอ้กัด ไอ้นี่นี่ อย่า เดี๋ยวเหอะ ขี้โกง ดูดูเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ยโอ้ย นิสัย เอาอีกแล้วมาอีกแล้วไปดีกว่าอ้าย เอาหัวกระแทก เออขี้โกงอ่ะ แมวอะไรอ่ะขี้โกงชะมัด มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วแอบแอบแอบ แอบแอบแอบ จ้องจะสวบขาตาอยู่เรื่อย อ่ะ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 เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะขี้โกงไหมล่ะ หืมขี้โกงสุดๆตัวอะไรอ่ะ มีตัวอะไรบินบินเดี๋ยวขอปิดประตูก่อนนะคะ ฮะ แอบตรงนี้ ไปละ <laughs> สุดแสบ แสบจริงๆแสบไม่มีใครเกิน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ ทั้งแสบทั้งดื้อ อ้าวมา เร็ว เร็ว ตาเป็นไรอ่ะ เหมือนจะลีลีข้างหนึ่ง <laughs> อืม อยู่นี่ อืม โอ้โหกระโดดไปอยู่นู้นอ้อยไม่ทัน <laughs> โอ้ไม่ทัน <laughs> อืม โอ้ยอย่ากัด โอ้ยอย่ากัด เมื่อเช้าตกคอนโดค่ะ มีแมวตกคอนโดหนึ่งอัตรา <laughs> ตาเพิ่งตัดเล็บให้เขาไง แล้วเขาก็เกาะไม่อยู่ นะเพราะว่าตาเมื่อวานตานั่งเขียนนิยายตรงนี้เนาะ เขียนเท่าไหร่มันก็ไม่เสร็จสักทีอ่ะ เขาก็คงรำคาญอย่างเงี้ย แล้วแบบจะชวนตาเล่นอะไรเงี้ย ก็เลยกระโดดขึ้นไปอยู่บนโต๊ะนะคะ แต่ตาก็ทำงานไม่ได้เนาะ แล้วพอดีเห็นว่าเล็บเขาอะมันเริ่มยาวแล้ว ตาก็เลยตัดให้ตรงนั้นเลยนะคะ เอ้ย แมวก็เลยตกคอนโดไปหนึ่งอัตราค่ะ แมวตัวนี้นะขี้โกงที่สุดทุกคน ชอบสวบขาตานะ เล่นทีเผลอตลอด ตลอดเว อ่ะงงละสิ โอ้ย โอ้ย อุ้ย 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 รำคาญ อ้าวอ้าว โอ้ยกัด โอ้ย โอ้ย โหด โอ้ย จกพุง เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยเอาแล้วกระโดดแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ ไม่สูงนะคะ แค่นี้ เอ๊ะเอ๊ะ แม่ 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 ไปแล้วค่ะทุกคน ขอพักผ่อนก่อนเนาะ เมื่อคืนตาก็จะได้นอน เที่ยงคืนได้แล้วมั้ง ขอบคุณนะคะ บายบาย บุยบุยบุบบุบ น่ารักที่สุด